นะตรงนั้นก็ไป
สวัสดีครับพี่น้องครับ
ตรงนี้ก็เป็นงานบุญวัด
อันเนี้ยแล้วครับหักก็ได้ออกมา
เป็นงานบุญวัดนะ
ว่าจะเฮ็ดกับเขาวข้าได้เฮ็ดกับเขาวส่งงานครัวคุณโจ้
เออมีโอกาสแวะมากันนะลูกสาวลูกชาย แวะมาหาตาค่ะลูก
พี่น้องเอ้ยจักประตูเขามาทางไหนเนี่ย
แวะมาหาตานะลูกนะ ทางด้านนี้ทางด้านนี้เจ้าค่ะแวะมาเจ้าค่ะ
บัตรร้อยหกสิบบาทครับตอนนี้ อีกห้านาทีสามทุ่ม
ปฏิสัมภเวปฏิเสธาแวะแวะค่ะ
คนข้างในเนี่ยประมาณ
เอาทำบุญกันมาแสดงเก่านะพี่น้องนะ
เกือบสามพันแล้วครับตอนนี้
ใครจะไปทำบุญข้าวสาร
ฮอดหน้าฮันมิกแล้วไหม
เป็นข้าวเป็นน้ำนะลูกเออบางเช้าตื่นมาไม่ได้ใส่บาตรทำบุญเป็นข้าวเป็นน้ำนั่นแหละ
อื ม
เดี๋ยวฝากแม่ครัวครับโอ้ขอบคุณมาก
เอาอาญาอีกแล้วบ่รู้
เอาแวะมากัน
บ่รู้ว่าจุดประสงค์การไอ้เพิ่นจัดงานมื้อนี้จัก
แวะมาตาลูก
ก็บ่แน่ใจเด้อพี่น้องเด้อ ครับจังได๋ก็ ไปเบิ่งอ่า
มาลูกมาแวะมาหาตานะลูกเหรอ
ไปฟังจากแอดมินกับผู้รู้ครับเพราะว่ามาฮอดกัน
เรียนเชิญมากันก่อน ทางนี้เจ้าค่ะแยกแยก
ถามแค่พิกัดว่าตั้งเวทีบ่งใดหันไปที่ตั้งใดแค่นั้นกันนำเลยครับบ่ได้รู้เรื่องเลย
แยกแยกขวาเข้ามาก่อน ครับแยกซ้ายแยกขวาเข้ามาซอยนี้เลยลูกเลย
ตั้งแล้วแล้วก็เฝ้า
ถ้าจะไปถามนะถ้าจะปิดทองหลวงพ่อปู่แวะไปแต่ตรงนี้มาปิดแล้ว
กินข้าว พักผ่อน
ปิดแล้วไม่เป็นไรนะทำบุญข้าวสารได้ไปยี่สิบบาท
แล้วก็มาติดไฟติดไฟแล้วเราก็ อาบน้ำครับอาบน้ำแล้วก็ส่งงานครัวคุณโจ้แล้วครับมา
ข้าวสารอาหารแห้งนะลูกมาเป็นข้าวเป็นน้ำ
นี่แหละครับมาส่งงานบอสน้อยครับบัดนี้
ถวายพระคุณเจ้า คณะกรรมการวัดโกศลอาศัยบารมีหน่อย
มาพี่น้อง
ถ้าคุณเจ้าจะเหลือกินเหลือฉันเหลือขบแล้วก็ขอเป็นเป็นทานแล้วกัน หรือว่ามีโอกาสได้ทำบุญและทำทานไปในคราวเดียวกัน แวะมานะลูกเนาะ แวะมานะลูกเนาะใกล้จะสามทุ่มแล้วเด้อ
บ่รู้ว่าคนเพิ่นเข้าทางใดได้แน่ครับ
ซื้อตั๋วเข้าไปทางด้านไหนสาธุไปลูกไปอ่าโอ้ได้ใช่เลย
ฮู้แต่ว่าข้างในอาญาแล้วพี่น้อง
ผู้หมวดผู้หมวดแน่แน่นอนไปเจอกันนาน
ครับ
นะผู้หมวดเอาไปทั้งร้อยเอกทั้งพันตีเด้อ
เพราะอีกบ่น่าเกิน
แต่แล้วก็เสียพันตีเลยนี่
ผมเห็นปลายุทธย่างขึ้นเวทีแล้วอีกบ่น่าเกิน
นะ
ห้านาที
สาธุ
ครับ
นะไปเจอกันมานะลูกศิษย์พ่อครูนะรู้จักร้อยเอกก็ไม่รู้หรอก
ก็เลยเฝ้าแล่นมาถ่ายก่อนเลยผมย้านเพิ่น เสียงดังก่อน
ไม่เจอกันนะนานนะ
เดี๋ยวไปได้พี่น้องบ่ได้เบิ่ง
มีโอกาสมาเจอกันเจ้าค่ะเรียนเชิญด้วยความเคารพขอจงมาสู่เกียรติของท่านสะดูลานบุญวัดเรา
ครับผม
สะดูศรัทธาธรรม
เด็กหกสิบบาทครับผม
แวะมาแม่มา
ผู้ใหญ่ร้อยหกสิบบาท
คิดอะไรไม่ออกก็ เอาสตางค์ยี่สิบบาทใส่บาทก็หน่อยหนึ่งให้กับปู่ข้าวสารเนอะ
มื้อนี้ อ่าว่าตีสี่ครึ่งหรือตีห้านี่แหละครับประมาณนั้น
การสาธุเป็นข้าวเป็นน้ำนะแม่นะ
พอแล่นกลับไปนางร้องอีกแล้วพี่น้อง
เรียนเชิญกันแวะมาค่ะ ปฏิสัมภาเวปฏิเสธาแวะแวะมาก่อน เรียนเชิญด้วยความเคารพค่ะพี่น้องจ๋า ทั้งใบยี่สิบเก่าๆทั้งใบใบห้าสิบเก่าๆทั้งใบ
เอ อคนไหลดิ
สิ่งที่เป็นทีมการแสดงของสุดยอดของลำเพลินกันลานุของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
นาน ว่าถ้าได้ฮอดห้านาทีอยู่
มากกันมัน
ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบนมัสการไปยังพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อเจ้าว่า
มันได้มากไปมากเกินไปก็ แวะมา
คณะสงฆ์ทุกรูปพระเถรานุเถระ
ทำบุญข้าวสารอาหารแห้งด้วยแม่เด้อเป็นข้าวเป็นน้ำมันสักหน่อยหนึ่ง
วัดสะดูสัทธธรรมนะครับ และก็
เฮฮาล่ะพี่น้องเอ้ย
ยินดีต้อนรับนะครับและสวัสดีแขกผู้เกียรติพี่น้องจากหลายๆสถานที่ครับที่
โดนๆมาเที่ย เพราะว่าอยู่นิคมอุตสาหกรรมหม่องเขาเล่นอยู่นาดีนะรู้สึกว่าข้างหน้าเนี่ยเล่นบ่ได้แล้วครับ
เดินทางเข้ามาถึงแล้วนะครับสายบุญต่างๆ ที่เข้ามาสู่บริเวณงาน
จัดบ่ได้แล้วเพื่อได้จัดข้างหลัง
ช่วงนี้ได้เวลาแล้วนะครับที่
แต่เป็นอีกนิคมนึงว่าซั่น
ทีมงานจะเปิดทำการแสดง
เรียนเชิญ
เออเป็นเป็นอีก
และทั่วทุกสถานที่ครับก่อนที่
เป็นอีกหม่องนึง
ทีมงานจะเปิดทำการแสดงก็คงจะได้
ครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามีเป็นคนละนิคมบ่
กราบเรียนเชิญนะครับไปยัง
บุญวัดเรา
ทางคณะกรรมการ
อ้าวพอประกาศว่าที่เล่นพี่น้องเลย
ขอบุญบารมีหลวงพ่อ
ผู้จัดงาน
จักมาแต่ใส่
พร้อมด้วย
อากาศล่ะ
คณะกรรมการทางวัดนะครับและทางผู้นำชุมชน
หลวงพ่อปู่ทองคำหลวงพ่อเจริญ ทำความปกปักรักษาคุ้มครองลูกสาวลูกชาย
ฝ่ายท้องที่ท้องถิ่นนะครับที่ตอนนี้ ท่านเดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อย
ลูกหลานทุกท่านทุกคนโชคดีมีความสุขนะ
นะครับส่วนจะเป็นท่านใดบ้างนะครับก็คงจะ
โชคดีมีโชคในโชคดีมี
ให้ทางพิธีกร
เอ้ยพี่น้องเลย
โชคใหญ่โชคดีมีโชคลาภโชคดีเรียกรวย
พิธีการแนะนำบนเวทีขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับทีมงานคณะกรรมการผู้จัดงาน
นะเรียกรวยครับ ให้ลูกหลานทุกคนจงรวย
พร้อมด้วยพิธีกรพิธีการบนเวทีอีกครั้งหนึ่งครับ
นะเงินทองไหลมาเทมา
โอ้ถือว่าประสบความสำเร็จอีกงานหนึ่งพี่น้อง
ร่างกายสี่สิบบาทสองบาททำไปจะได้ก็ได้แต่พอจะเหลือก็เหลือ
ครับ เห็นแบบนี้ก็ดีใจแทนผู้จัดครับผม
นะ เจอกันเจอกันครั้งหน้า
เพราะว่าเรามีคิวของ
ครั้งหน้าครั้งต่อไป
ผมไม่รู้ผม ผมไม่ได้รู้ซื้อเราแต่
เจอคนจริงคนคู่กัน
ในส่วน
ย้ำไอ้
นะประกอบ
ตัว
มาฮอดผมก็ไปทักแกอยู่
มีรายได้สมใจปรารถนา
แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
ครับ
จะ
นะครับวันนี้
ต้องมีทรัพย์เป็นผู้เจ้า
เอิ้นแต่ป่าป่าป่าหาก
ก่อน
เหมือนกัน
บ่รู้ว่าเรา
นะมี
การแสดง
ซื้ออย่าง
โอกาสโชคดีเด
นะครับผมขอเชิญ้
ครับ
อ
นะครับ
ย้ำนั้นแล้วก็
โชคดีโชค
ใน
มาบอกหมอง
ดี
นาม
ตั้งไปตั้งจังใดเฮ็ดจังใดครับอยู่
เอาโชคดีมีชัยทั้งไปทั้งกลับ ให้โชคดีมีทรัพย์กันทั้งกลับ
นะครับ ก็จะได้
ไอ้ย้ำ
ทั้งไป
มา
ไอ้อีไป
มีโชคใหญ่ตลอดปี
นา
ตั้งอยู่งานเราอะ
ขอให้โชคดีตลอดไปตลอดไป
นะครับ ท่านผู้ใหญ่ วิเชยวงศ์สุนันท์วิริยา
ลูกสาว
ก็เลยไม่ได้ถาม
เอาทุกไป
พร
กันว่าเรา
ยี่สิบ
ผู้ใหญ่
ซื้ออันไหน
บาทไปใส่บาตรไปลูกไปเป็นข้าวเป็นน้ำนะลูกนะ
บ้านสดูหมู่หกครับ ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
ลูกชาย
ท่านสวตวิชัยเมฆ
ของแท้พี่น้องเลย
เป็นข้าวเป็นน้ำนะลูกนะใส่บาตร
มน สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลกบินหมู่หก
อาญาแล้ว
ทำบุญ
ครับผม
บ้านสดูครับ
อธิษฐานทำทานปรารถนา
และ
บ่ต้องอวย
เอาไปลูกไป
คนสุดท้าย
บ่ต้องปะโลกครับพี่น้องเบิ่งเอา
ลูกสาวลูกชาย
ท่านสุวศักดิ์
ใส่บาตรคนละใบนะลูกเด
วิลาวั
ตาสดๆถ้าอัพคลิป
้อ
นนะครับผู้ช่วย
ได้ก็บ่
ไป
พลส
น่าเกิน
บอกยายบอกนะโอ้
บ้านสดูหมู่หกครับ
ยี่สิบนาทีหลังจากนี้พี่น้องก็ได้เห็นแล้วครับ
พูดถึงไม่ใช่เทวดาเองกลับบ้านหมด
และอีกท่านหนึ่งกำลังเดินทางขึ้นมา
ลงในโลกโซเชียลแล้ว
สงสารตาหมดนะไปกลับบ้าน
นะครับท่าน รองที่ทิติศักดิ์ทีบัติ้ว
กลับมาสามรอบ
นอกจาก
รองนายกองค์การบริหารส่วน
สิมีปัญหาทางเทคนิค
บ้านนะลูกนะมาช่วย
ตำบล
ก็คือเมื่อใด
นนทรีนะครับ
ตาหน่อย
บ่มีคลื่น
ให้ลุงทำบุญด้วย
แต่ตอนนี้รู้สึกว่า
ให้ตาได้กลับบ้านด้วยแล้วกัน
วันทุกคอห้าจีเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนมันคือมันจิล่มเนี่ยมันโดดกระโดด
ขึ้น
มีโอกาสแวะมานะลูกนะ
ลงไปเป็น สี่จี
ขึ้น
แล้วก็เป็น
เงินจะเป็น
ด้าน
อัพ
บาท
ข้างเลย
แบบติดๆขัดๆจักมัน
มาใส่บาตรได้แม่
เห็นไหม
เป็นหยังบ่
แบบนี้มาลูกมาเด้อ
เขาเข้าลอดข้างหน้า
ครับถ้าเราเล่นโทรศัพท์ปกติมันเล่นได้ปกติ
ไปค้าขายทองได้เลยนะไปค้าขาย
ข้างเลย
อยู่ครับแต่ในการอัปโหลดนั้น
ทอง
นะครับ
รู้สึกว่า เหมือนมีสัญญาณเนี่ยมันตัดมากวนมัน
ค้าขายทองโอเค
เขาวันนี้นะครับ
อีกอย่างหนึงนี่แหละ
ลูกสาวแม่ทองคำลูกชายพ่อ
แสง แสงแสง
ก็หนีไปใช้ไวไฟของ True อยู่ครับผมมีโทรศัพท์สองเครื่อง
เสียงไม่ค่อยมีทั้งคืนแล้ว นะครับที่
มีการไปค้าขายทองมามี
ครับของ True ก็พออัพได้อยู่แต่กระโดด
วัดป่าบ้านสนู
ใคร
เนี่ยครับก็ประมาณ
สัทธาธรรม
รวมอ
ของเรา
โมทนาบุญ
่า
ได้มี
เก่าๆเรา
ประมวลผลก็ประมาณ
โอกาส
นั่นแหละ
สามสิบนาที
จำได้เรา
ได้จัดงาน
ได้อยู่
ไปบ้านตามมาทานอะไร
นะครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เอาโมทนาเด้อ
ปิดทองรูปเหมือนหลวงพ่อบูของเรา
โมทนาไปประกอบ
หลวงพ่อบูนั้น
อ่า
เป็นพระ
อาโมทนาลูกสาว
เกจิอาจารย์ชื่อดัง ของจังหวัดปราจีนบุรี นะครับเราได้มีโอกาสสักการะท่าน
รถน้ำแข็ง
นะครับและพร้อมจัดงาน
น้ำแข็งไปส่งร้านซอยจุหน่อยก็เดี๋ยวจะมาทำบุญให้
ร่วมกับ ดีๆโปรโมชั่น ที่ให้ความกรุณา
เอ่อไปทางร้านซอยจุ
นะครับในการ
น้ำแข็งอยู่ตรงไหนนอกตรงไหนคนส่งน้ำแข็งมาส่งหน่อย
นำ สาวน้อย เพชรบ้านแพง นะครับมาให้พี่น้อง
ผู้เสียผู้สาวกันหลายพี่น้อง
บริการได้ทุกอย่างนะเดี๋ยวจะมาทำบุญให้
เรียนเชิญครับท่านรอง ธิติศักดิ์ทีบัติว
อ่า
อาโมทนา
รองนายกองค์การ
ริวริวริว
ขาย
บริหาร
มาแต่หน้า
ดีนะ
ส่วนตำบล
วิกอย่างเดียวเลยครับ
นนทรีนะครับ
เอาขายดีลูกขายดีก็ไปกลับบ้านเด้อลูกเด้
ส่วนตัวผมนั้น นะครับนายวิไทยสมหุ่น
เอาอะไรมาบ้างนะลูกนะลูกชายทำบุญเรื่องลูกชายลูกสาวเนี่ย
รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกบิน
ถ้าที่เลท
วันนี้ลูกสาว
ที่
เวลาปล่อยให้วัดเพิ่น
ลูกชาย
ที่ท่านได้มาสัมผัสกับเราที่
เฮ็ดบุญหลาย
ลูกชายโอ้
วันนี้
เขาก็ที่ไปยาก
คนเก่งลูก แวะทำบุญที่ยี่สิบบาทลูกใส่
แล้วก็
ครับไอ้
บาตรนะลูกอ่ะ
เดินทางมา
คนเบิงผู้ท่านผู้ชม
ใส่บาตรนะลูกเด้อ
ติดต่อ
เพิ่นก็
เป็น
ทีม
สิรอเบิง
ข้าวเป็นน้ำ
ท่านกำนันสมใจพุทธศักดิ์
มันก็สิเดึกเพราะว่าบ่ได้มีแต่ผู้ใหญ่
น้ำลูกเอ้ย
ท่านกำนันตำบลกบิน
บางเที่ยก็มีเด็กน้อยนำครับเด็ก
ท่านกำนัน
ใครมาแล้ว
น้อยก็
ชัย
ทำบุญแล้วก็โมทนาเด้อ
มื้อวันจันทร์บ่
กำนันตั้ม
ใครจะไปทำแวะหาหน่อย
ก็หาได้
ตำบลวังตะเคียน
ยังหายังบ่ปิดเทอมปิดหยังก็
ในฐานะที่
เรารู้สึก
สิได้ไป
ผมนั้นได้รับ
ว่าเป็นงาน
เรียนหรือไป
หน้าที่
เวลา
เรียนพิเศษหรือไปหยัง
ประชาสัมพันธ์งาน
ท่านรองกำนัน
ครับผม
ประเพณีชักปลื้มจิต
กีฬา รองนายกองค์การบริหาร
เพราะเพราะว่าบ่
จากปี
ส่วนตำบล
ได้มาแต่ผู้ใหญ่
ที่บ้านเราแพร่โมสาว
อีกหลายท่านสามสี่ท่านที่ไม่
บ่ได้มาแต่วัยรุ่นบ่ได้มาแต่ผู้ใหญ่
ทำหน้าที่ร่วมกันของความเก่ากรรมที่ผ่าน
เด็กน้อยก็มา
วันนี้
มา เพราะรอรับ
พวกเรานั้น
วัยรุ่น
แผ่นทางศรัทธา
ก็รู้สึก
วัยเรียนครับผม
สาธุชนคนใจดีคนใจบุญคนใจพระนั่นแหละ
ดีใจ นะครับที่ดีๆโปรโมชั่น่
มาเบิ่งครับอา
ลูกมาแล้วแวะ
ได้ให้การ
อ่า
มากันนะ
อนุเคราะห์
ขนบธรรมเนียมประเพณี
ลูกนะ
กับทีมงานของเรา
มากันก่อน
อ่าอีสาน
ปี
เอาเรียนเชิญ
ครับผม
หน้า
เจ้าค่ะใส่บาตรคนละแวะคนละใบลูกใส่บาตร
นะครับปีนี้ปีแรก
เป็นจังไดหมอลำของคนอีสานเป็นจังไดแต่
บูชาเลยนะลูกเด้อ มันจะบูชาดอกไม้ลูกเป็นซองเอาใส่ตู้
บ่เพื่อนนี่สระแก้วปราจีน นี่ผมว่า
จะจัดงานประจำปี
ทำบุญเป็นข้าวเป็นน้ำก็ใส่บาตรเลย
อีสานหลายเด้ ครับ
ปีต่อไป
จะได้สมความมุ่งมั่น
ก็
ถ้าพี่น้อง
ปรารถนาท่านนั้นจะเป็นผู้ไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จน
ไปก็บ่ ค่อยได้เว้าไทยปานใดครับอยู่ทางใด
มาได้งาน
ไม่ทำความ
กับ
แล้ว
ไม่จนความใจเป็นเศรษฐีขึ้นมาเป็น
นครสวรรค์เด้ออีกจังหวัดหนึ่งผมมักหลาย
ต้องการให้
ราชา
นครสวรรค์
ให้ทางทีมงานเรา
นี่นี่ใครได้พัดลมมาไปนะลูก
เพราะว่าไปเล่นหมอลำมาตั้ง
ของดีๆมาให้พี่น้องดูพี่น้องใกล้เคียงพี่น้อง
มาจากไหนลูกมา ใคร
เป็นสิบ
ที่เดินทางมา
ถือข้าว
กว่าปี
จากต่าง
ที่หา
ครับที่อยู่
จังหวัด
ลูกมา
นครสวรรค์ซ้ำบ้านหลังที่สอง
ให้ได้รับชมอีก
เออท่าน
ของ
นะครับปีหน้า
เลย
เจดีย์ซาวละ
ขอเสียงปรบมือหน่อยนะครับผมจะจัดให้กับท่านอีก
เออ ดูที่พัดลมว่านี่ก็ดีไหม
ขอบคุณมากขอบคุณ
ลม
ตักบาตรเทโว
มากนะครับ
ที่สาไหมลูก
ว่ามันไปสู่หมู่บ้านครับ
นี้
แล้วพัดลมก็ต้องหก
เรานั้น
คนชัยภูมิอยู่เป็น
นะเป้าพัดลมไม่ต้อง
รู้สึกขอบคุณขอบใจ
แสนกว่าสองแสนพุ่นละ
แต่จะ
เอาแวะมาลูกมา
อยู่แม่เปิ่นชุมตะบงครับ
อาจจะมีการ
ลูกสาวคนสวยคนรวยน้ำใจแวะไปใส่บาตรสักยี่สิบบาทนะลูกค่ะ
ขาดตกบกพร่องบ้าง ในบางเรื่อง นะครับ
สาธุไปโชคดีค่ะ
ก็คิดฮอดบรรยากาศเก่าๆอยู่แต่
แต่เราด้วย
แน่นอน
เฮา
ความ
ทุกคนทีม
มาได้รับหน้าที่
ใจจริง
งานอบตกบิน
อยู่ของพี่แล้วก็
เราอยาก
ใช่ไหมลูกน่าจะใช่ตาไม่ค่อยดี
ต้องเฮ็ดตั้งพี่แล้วครับให้ดีที่สุด
ให้พี่น้อง
มองไม่เห็น
ให้วัสดุสัทธาธรรมของเรานั้น
โมทนาเด้อพระคุณทักทายกันจ้ะ
อย่างหน่อยๆก็ได้อยู่กับเวทีเครื่องเสียงคือเก่าครับอยู่กับ
จิตใจ นะครับ
อาจจะผิดพลาดพลั้งไป
แนวเฮามักคือเก่า
ปู่ของเรา
ก็ประทานอภัยด้วยแล้วกันเอาใส่บาตรก็ไปลูกใส่บาตร
จะได้กระจาย กระจายไปไกล
อ
เป็นข้าวเป็น
วัสดุ
่าพี่น้องเอ้ย
น้ำนะลูกเด้อ
เรา
เรา
ของแท้ครับบอลน้อย
ทองก็ปิดแล้วสามคืนแล้ว
อำเภอกบินทร์บุรีจังหวัด
ทำยังไง
เอา
ปราจีนบุรี
อาบอกว่าทำบุญใส่
เอฟซีครับ
ยินดี
บาตรลูกก็สา
ต้อนรับพี่น้อง
ต่างชาติมาอีกแล้ว
ข้าวสารอาหารแห้ง
โอ้ผมว่าได้ขยาย
ทั่ว
น้ำดื่มนะลูกเด้อแวะ
สังกะสีแท้ปะ
ที่จะมาเที่ยวบ้านเรา
ไปใส่ยี่สิบบาทนะลูกนะ
พี่น้องถ้าเบิ้งนะ
วัสดุสัทธาธรรม
ผมเบ้าเบ้าไว้อยู่
ถ้าใครตา
เรือหลวงพ่อปู่
นี่เลยผมว่า
ไม่ถูก
ของเรา
ได้ขยายสังกะสี
มาก็ไปใส่บาตรสักหน่อย
นะครับวันนี้
บ่บ่พอกันแท้
ผมจะ
มากันมาช่วยเก็บของ
ได้เอา
ผมบ่
ที่วัด
ก๋วยเตี๋ยว
ทันได้เห็นผู้จัดซื่อๆได้เห็นผมว่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะกินข้าว ทำภารกิจแล้วก็
บอกเราขยายตั้งแต่ตอนนี้ดีกว่า
เสียงไม่ดีนะครับ
เหลือเรื่องของ
ครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะ
ของทายกอบตกติกา
บากบั่นกันมา
ครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ขออนุญาตส่งงานบอน้อยจะมีก่อนครับพี่น้องไปหาหมองอัพคลิปก่อน
ก็แค่พอใจแล้วพอพี่น้องทุกท่านทุกคนที่มาร่วมงานกันพรุ่งนี้
มาเดี๋ยว ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ได้นำของดีของ
มาแวะมาลูกมา
วัสดุ